เล่นลุ้นกันจนเยี่ยวเหนียวเลยทีเดียวนะฮะการแข่งขันระหว่างทีมของชีล่ากับทีมของโลนะฮะซึ่งปรากฏว่าทีมของชีล่าเอาชนะไป สิบเก้าต่อยี่สิบห้า ยี่สิบห้าต่อสิบเก้า แล้วก็ สามสิบเก้าต่อสามสิบเจ็ด โดยเฉพาะเซตสุดท้ายเนี่ยโอ้โหเดียวกันมาราธอนจริงๆนะฮะก็ขอแสดงความยินดีกับทีมสีม่วงนะฮะของกัปตันชีล่าแล้วก็นุศรานะของเราด้วยรวมถึงในทีมนี้มีเอเชียสามคนเนาะมีนุศรามีซูแล้วก็มีเมานะจากฟิลิปปินส์ซูนี่จากจีน วันนี้ข่าวด่วนข่าวดังก็ พามาดูวอลเลย์บอลไปแล้วนะเมื่อกี้มีคลิปไฮไลท์ปล่อยไปแล้วนะครับคราวนี้ลองมาดูข่าวบ้างที่ลงในเว็บไซต์ของ Athlete Unlimited นะครับว่าเอ่อลงข่าวเกี่ยวกับทีมของชีล่าอย่างไรบ้างเพราะว่าทีมของชีล่านี่ก็มีนุศราต้อมคำ มือเซตสาวทีมชาติไทย เป็นมือเซตตัวสำคัญด้วยนะฮะ อ้าวหัวข้อข่าวก็บอกว่า โอ้โหเป็น Record Night for Sheila Castro นะฮะ Ends with Marathon Third Set แปลว่าอะไรอ่ะ โอ้โหก็เป็น เป็นบันทึกเป็นประวัติการนะฮะคืนนี้ค่ำคืนนี้นะทีมของ ชีล่าคาสโตรก็ จบเกมด้วยการเอาชนะในเซตที่สามแบบเดียวกันแบบมาราธอนเลยทีเดียวนะมาดูรายละเอียดของข่าวบ้างนะครับ นะฮะสุดท้ายในภาพรวมนะฮะการแข่งขันระหว่างทีมชีล่ากับทีมโลนะฮะทีมชีล่าก็เอาชนะไปด้วยคะแนนรวม แปดสิบสามต่อแปดสิบเอ็ด โอ้โหเป็นคะแนนสูงสุด ในประวัติศาสตร์ของลีกเลยทีเดียวนะฮะอ่ะเรามาดูรายละเอียดอื่นๆบ้างนะ อืม ทีมของชีล่าเนี่ยเนี่ยโอ้โหตอนนี้ก็ชนะไปสอง สองแมตช์แล้วนะฮะแล้วก็ล่าสุดก็เอาชนะทีมของโลไปด้วยสกอร์ สิบเก้า ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า สิบเก้า แล้วก็ สามสิบเก้าต่อสามสิบเจ็ด นะฮะ ในขณะที่ ทีมโลนี่ก็แพ้แพ้สองนัดติดต่อกันแล้วนะฮะ อ่ะคราวนี้มาดูว่าชีล่าคาสโตรเนี่ยทำคะแนนไปเท่าไหร่นะชีล่านี่ก็โอ้โห ตบไปสามอ่ายี่สิบสามครั้งนะฮะแล้วก็ขุดขุดเก่งด้วยสิบเอ็ดครั้งนะฮะแล้วก็มีทำบล็อกได้อีกสามบล็อกบล็อกได้สาม สามลูกนะฮะ ในขณะที่บอลเร็วนะฮะอาลี บาสตินาลีนะครับ โอ้โหบล็อกไปหกครั้งนะฮะ ในขณะที่เอรินแฟสนะฮะแล้วก็เอริซูนะฮะอันนี้เอริซูที่คนจีนเนาะนะ อันนี้ก็ตบไปคนละห้าครั้งนะฮะ ในขณะที่นุศราต้อมคำนะฮะมือเซตสาวทีมชาติไทยเนี่ยโอ้โห ทำไปได้สามสิบหก assist แล้วก็ สิบสาม kill จริงๆน่าจะเป็น dig นะของนุศรานะครับ อ่ะ ต่อครับ ทีมโลเป็นไงมั่ง อืม ทีมโลโลตอนนี้เธอครั้งนี้ไม่ได้ลงนะฮะ แล้วก็เธอส่งนี่ลินเซสตอเซอร์ ลงไปแทนนะครับ ซึ่งสตอเซอร์ก็ไม่ทำให้ผิดหวังเนาะก็ตบไป สิบเจ็ด ครั้งนะฮะ ในขณะที่เมดิสันวิลไลส์นะฮะ ก็ตบไป สิบเอ็ด ครั้ง แล้วก็ขุดได้ สิบสี่ ครั้ง โอ้ นี่เก่งนะฮะ ชาเดนแม็กนิลนะฮะ อ่า คนนี้ก็ โอ้โห ตบไป แปด ครั้ง แล้วก็ขุดไป สิบสาม ครั้งนะฮะ อืม น่าสนใจ คราวนี้มาดูอะไรที่น่าสนใจตรงนี้ดีกว่านะฮะ ว่า ในเกมนี้มีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับ เกมแรกเขาบอกว่า โอ้ คะแนนรวมนะฮะ หนึ่งร้อยหกสิบสี่ นะฮะ ซึ่งถือว่าเป็นคะแนนรวมที่เยอะที่สุดนะฮะ ในการแข่งขันลีกวอลเลย์บอลของ Athlete Unlimited เลยทีเดียวนะฮะ อืม ซึ่งก่อนหน้านั้นน่ะที่ทำได้ก็คะแนนรวมแค่ หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด คะแนนนะฮะ ซึ่งเป็นการแข่งขันระหว่างทีมของเอ็ดมอนด์กับทีมลาสันในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะฮะ ตอนนี้ก็ถูกทำลายสถิติไปเรียบร้อย โดยการแข่งขันระหว่างทีมของ ชีล่ากับทีมของโลนะครับ อ่า จุดสำคัญอีกจุดหนึ่งก็คือ ในเซตที่สามเนี่ยนะฮะ คะแนนรวมทั้งหมดนะฮะ ก็ เจ็ดสิบหก คะแนนนะครับ ซึ่งก็ทำลายสถิติอีกแล้วนะฮะ เพราะว่าสถิติระหว่างทีมของเอ็ดมอนด์กับทีมลาสันเมื่อปีที่แล้วเนี่ยทำได้เท่าไหร่ สามสิบเจ็ดต่อสามสิบห้า แต่ปีนี้ทำได้ สามสิบเก้าต่อสามสิบเจ็ด ก็ทำลายสถิติไปเรียบร้อยนะฮะ เดี๋ยวคราวนี้มาพูดถึงชีล่ามาดีกว่า โอ้โห ชีล่านะครับ ก็ทำคะแนนนะ ตบเกิน สิบ ครั้งเนี่ย นะ ใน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 เกมการแข่งขันของเธอเนี่ย สี่ในห้าครั้งเนี่ย เธอก็ตบเกิน สิบ คะแนนนะครับ ถึง สี่ ครั้งด้วยกัน สี่ เกมด้วยกันนะ ซึ่งเป็น สาม เกมสุดท้ายก็ตบเกิน สิบ คะแนน ทั้งนั้นเลย สาม สาม เกมสุดท้ายนะครับ ครับ แต่แมตช์นี้นะครับ นุศราไม่ได้ เอ็ม วี พี นะฮะ เอ็ม วี พี ก็ อันดับหนึ่งก็คือชิล่าคาสโตร เอ็ม วี พี คนที่สองก็คือลินเซสตอเซอร์นะฮะของทีมโลนะฮะ แล้วก็คนที่ได้ เอ็ม วี พี สาม ก็คืออาลีบาสเตียเนลลี่นะของทีมชิล่าหรือว่าทีม ชิล่าคาสโตรนั่นเองทีมสีม่วงนะฮะ เพราะนั้นชิล่าก็ได้ไป หกสิบ คะแนนนะฮะจากคะแนน เอ็ม วี พี นะฮะลินเซสตอเซอร์ได้ไป สี่สิบ แล้วก็อาลีบัสเตียเนลลี่ได้ไป ยี่สิบ คะแนนนะครับ อ้าว เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ดูซิว่าใครเป็นใครคะแนนนำบ้างไปดู leaderboard หน่อยนะฮะว่าตอนนี้ใครคะแนนนำนะครับ ว้าว ชีล่าคาสโตรนะฮะคะแนนนำแล้วนะ สองพันแปด คะแนน อันดับสองเดลาครูสนะฮะ หนึ่งพันเก้าร้อยห้า คะแนน อันดับที่สามแดนนี่ดรูสนะฮะ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบเก้า คะแนน อันดับที่สี่คาสตาโล หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบเอ็ด คะแนนนะฮะ วาเลนตินแอนเดอร์สัน หนึ่งพันหกร้อย นะดูซินุสลาอยู่อันดับ นุสลาอยู่อันดับแปดครับ ตอนนี้มีคะแนนอยู่ที่ หนึ่ง หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด คะแนนนะครับ อันนี้ก็คือคะแนนของนุสลานะครับ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด คะแนนอยู่อันดับที่แปดนะ ตอนนี้อันดับเลื่อนมาจากเดิมเนี่ยขึ้นมาสองอันดับนะครับ อ่ะคลิปนี้ข่าวด่วนข่าวดังลาไปก่อนนะ เดี๋ยวถ้ามีข่าวดีข่าวอะไรที่น่าสนใจก็จะนำมาเล่าสู่กันฟังต่อไปครับ สวัสดีครับ